สวัสดีลูกๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่น่ารักทุกคนนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาเรียนในวิชาสังคมศึกษานะครับหน่วยการเรียนรู้ที่3นะเรื่องนะน่ารู้เกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์นะครับซึ่งบทที่3นะที่เราจะเรียนกันวันนี้เนี่ยก็คือในเรื่องของเงินทองของมีค่านะครับเราไปเริ่มกันเลยนะครับนักเรียนครับเรามาดูความหมายของเงินก่อนนะครับเงินนะครับลูกหมายถึงสิ่งใดก็ตามที่สังคมยอมรับนะอย่างแพร่หลายนะในฐานะเป็นสื่อกลางของการแลกเปลี่ยนนะครับนะมีอำนาจในการซื้อขายสินค้าแล้วก็บริการ นอกจากนั้นนะครับยังสามารถชำระหนี้ได้นะนี่ก็คือความหมายของเงินนะครับคุณครูย้ำให้อีกครั้งหนึ่งนะครับเงินหมายถึงสิ่งใดก็ตามที่สังคมโดยทั่วไปเนี่ยยอมรับนะครับนะยอมรับกันอย่างแพร่หลายเลยนะครับเงินเนี่ยมีฐานะเป็นสื่อกลางของการแลกเปลี่ยนนะครับมีอำนาจในการซื้อขายสินค้าและบริการนะครับนะแล้วก็ยังสามารถชำระหนี้นะครับนะสามารถชำระหนี้ได้นะอันนี้ก็คือความหมายของเงินนะครับทีนี้เรามาดูครับนักเรียน แต่ละประเทศนะครับนะแต่ละประเทศในโลกใบนี้ก็จะมีหน่วยเงินนะหน่วยเงินของแต่ละประเทศซึ่งเราจะเรียกว่าสกุลเงินแต่ละประเทศก็จะมีหน่วยเงินเป็นของตัวเองนะมีสกุลเงินเป็นของตัวเองนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นประเทศไทยนะครับก็จะมีสกุลเงินเป็นบาทนะครับ1 บาท5 บาท10 บาทนะคำว่าบาทก็คือสกุลเงินของประเทศไทยนะครับประเทศสหรัฐอเมริกาก็จะมีสกุลเงินเป็นดอลลาร์สหรัฐนะครับประเทศสหราชอาณาจักรก็จะมีสกุลเงินเป็นปอนด์นะปอนด์สเตอร์ลิงสหราชอาณาจักรคุณครูขยายความให้นิดหนึ่งนะครับเราอาจจะไม่คุ้นหูนะสหราชอาณาจักรเนี่ยคือเป็นเครือประเทศนะในราชวงศ์ของควีนอลิซาเบธนะครับเนาะเป็นกษัตริย์ของประเทศอังกฤษนะครับนะในสหราชอาณาจักรเนี่ยก็จะประกอบด้วยหลายๆประเทศนะครับนะหนึ่งในนั้นที่สำคัญที่นักเรียนควรที่จะรู้ก็คือประเทศอังกฤษประเทศสกอตแลนด์ประเทศเวลส์อย่างเงี้ยนะครับนะจะรวมอยู่ใน สหราชอาณาจักร ซึ่งสกุลเงินของเขาเวลาที่เขาใช้ก็จะใช้เป็นปอนด์นะครับ ประเทศถัดไปนะครับประเทศจีน สกุลเงินของประเทศจีนก็คือหยวน นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะสกุลเงินของประเทศสำคัญสำคัญที่เราควรจะ รับทราบนะครับ นะเนี่ยก็จะเป็น ธนบัตรหรือแบงค์นะครับ นะอย่างข้อที่1ประเทศสหรัฐอเมริกาสกุลเงินของเขาก็คือดอลลาร์สหรัฐใช่ไหมครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย นะเป็นแบงค์นะครับถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าไปใช้ชีวิตในประเทศสหรัฐอเมริกาเราก็ต้องนำเงินบาทของเราเนี่ยไปแลกนะครับให้เป็นดอลลาร์สหรัฐเราถึงจะ ซื้อของถึงจะใช้บริการในประเทศสหรัฐอเมริกาได้นะครับ สีชมพูข้อที่2เนี่ยเป็นแบงค์หรือธนบัตรของ สหราชอาณาจักรนะครับก็คือประเทศอังกฤษสกอตแลนด์เวลส์อะไรพวกนี้นะครับสกุลเงินของเขาก็จะเป็นปอนด์นะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับสีม่วงข้อที่3นะครับญี่ปุ่นนะครับเห็นไหมสกุลเงินของประเทศญี่ปุ่นก็คือเยนนะครับสกุลเงินเยนนะประเทศญี่ปุ่นหน้าตาก็จะแบบนี้เลย นะครับ ข้อที่4นะครับประเทศในกลุ่มสหภาพยุโรปหรือ ประเทศที่อยู่ในทวีปยุโรปนะครับเขาก็จะกำหนดสกุลเงินอีกขึ้นมาอีกอันหนึ่งก็คือ สกุลเงินยูโรนะครับยูโรหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูหน้าที่ของเงินในระบบเศรษฐกิจลูก หน้าที่ของเงินในระบบเศรษฐกิจนะครับข้อ1นะหน้าที่แรกก็คือเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน นะครับเช่นชาวนานะครับนะทำนามาแล้วเนี่ยได้ข้าวก็นำข้าวไปขาย แลกเปลี่ยนเป็นเงินเมื่อเอาข้าวไปเราก็ได้เงินมา พอได้เงินมาเราก็ต้องนำเงินเนี้ยไปแลกไปซื้อ ของที่จำเป็นยกตัวอย่างเช่นเสื้อผ้านะครับ ของใช้ส่วนตัวโทรศัพท์มือถือ แบบเนี้ยนะครับนะก็คือเงินเนี่ยหน้าที่แรกก็คือเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนถ้าเราไม่มีเงินเราก็จะเปลี่ยนสินทรัพย์ที่เรามีเนี่ย เป็นของมีค่าไม่ได้นั่นเองนะครับนะพอเราได้เงินมาเราก็นำเงินไปซื้อ ของมีค่าหรือของที่จำเป็นที่เราจะใช้อีกครั้งหนึ่ง นะครับอันนี้ก็ เงินนะครับคือเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนหน้าที่นะครับหน้าที่ที่1ต่อไปหน้าที่ที่2ก็คือเป็นเครื่องรักษามูลค่าของสินค้า นะครับเพราะว่าสินค้าเนี่ยอาจเสื่อมสภาพได้ นะการเก็บในรูปแบบนะก็คือการเก็บเงินเนี่ย ถือเป็นสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องคือสามารถใช้จ่ายได้ทันทีเลย ประชาชนทั่วไปเนี่ยจึง มัก นะนิยมเก็บเงินมากกว่าสินค้า หมายความว่า ถ้าเรามีเงินนะเราสามารถนำเงินที่เรามีเนี่ย ไปซื้อของไปใช้จ่าย นะไปใช้บริการได้เลยโดยที่ไม่ต้อง ไปแลกอะไรอีก แต่ถ้าเราเก็บนะครับนะ สมบัติของเราในรูปแบบอื่นเช่นทอง เราไม่สามารถที่จะนำทองไป ซื้อข้าวผัดกะเพราได้ เราต้องนำทองไปขายเพื่อให้ได้เงินมาอีกนะครับเพราะนั้นเงินเนี่ยหน้าที่ของเงินก็คือเป็นเครื่องรักษามูลค่าของสินค้า นะครับนะอีกหน้าที่หนึ่งนะ ข้อที่3นะครับหน้าที่ของเงิน เป็นมาตรฐานในการวัดค่าเปรียบเทียบค่า เช่นเสื้อตัวเนี้ยนะครับ นะ คิดเป็นเงินได้150 บาท นะครับนะเพราะนั้นหน้าที่ของเงินก็คือเป็นมาตรฐานในการวัดค่าแล้วก็เปรียบเทียบสินค้านะครับข้อที่4เป็นมาตรฐานชำระหนี้ภายหน้า เช่นในกรณีที่เรากู้เงินมาจำนวนหนึ่งยกตัวอย่างเช่น 1,000 บาท แล้วก็อัตราดอกเบี้ยที่เราจะต้อง เอามาจ่ายก็คือ7% จะเท่ากับเงินต้นนะครับก็คือที่เราจะต้องชำระคืนเนี่ยคือ 1,000 บาทที่เราไปกู้มาพร้อมดอกเบี้ย7%คือ70 บาท นะครับนะ7%คือ 7% ของ 1,000 บาทก็คือ70 บาท นะ สรุปแล้วเราก็จะต้อง นำเงินไปใช้หนี้ ทั้งหมด 1,070 บาท นะครับเพราะนั้นเงินเนี่ย ก็คือสามารถเอาไปชำระหนี้ในอนาคตได้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือหน้าที่ของเงินหลักๆนะครับก็คือข้อที่1เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้า2เป็นเครื่องรักษามูลค่าของสินค้า3เป็นมาตรฐานในการวัดค่าเปรียบเทียบค่าและข้อที่4เป็นมาตรฐาน ชำระหนี้ภายหน้าได้นะครับ ทีนี้เรามาดูประเภทของเงิน นะประเภทของเงินเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทหลักๆนะครับก็คือ1เงินตรา นะ เงินตราก็คือเป็นวัตถุที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนซื้อขายและชำระหนี้ได้ตามกฎหมายซึ่งก็จะมีอยู่2ลักษณะด้วยกัน นะครับ ลักษณะแรก ก็คือเป็นเหรียญ เราเรียกว่าเหรียญกระสาบ นะเงินเหรียญเหรียญบาทเหรียญ2บาทเหรียญ5บาทเหรียญ10บาทที่ใช้กันอยู่เนี่ยในประเทศไทยเนี่ยเราเรียกว่า เงินเหรียญหรืออีก นัยยะหนึ่งเรียกว่าเหรียญกระสาบนะครับ นะในประเทศไทยก็จะมี เหรียญสตางค์ด้วยนะมี25ตังค์เนี่ยมี50ตังค์นะครับนะมี1บาท2บาท5บาท10บาท นะครับนะเหรียญ ประเภทที่2ก็คือ ธนบัตร หรือเงินกระดาษ นะ ในประเทศไทยนะครับนะก็จะมี แบงค์อะไรบ้าง20บาท50บาท100บาท500บาทและ 1,000 บาท ก็จะมีอยู่5ประเภทนะครับอันนี้ก็คือ เงินตรานะแบ่งออกเป็น2ลักษณะก็คือเป็นเงินเหรียญแล้วก็เป็นธนบัตรนะครับ ประเภทที่2สิ่งที่ใช้แทนเงินตรา ก็คือวัตถุที่แทนเงินได้โดยรักษามูลค่าของเงินให้มันคงเดิม ให้มันเท่าเดิม นะก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทอีกนั่นแหละนะครับก็คือประเภทที่1เช็ค นะครับ นะประเภทที่2บัตรแทนเงินก็คือพวกบัตรเครดิตต่างๆอย่างเช็คเนี่ย สำหรับนักธุรกิจหรือคนที่ทำธุรกิจเนี่ยเวลาที่เขาจะต้องจ่ายเงินซื้อสินค้าหรือจ่ายเงินจ้างอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันมีมูลค่ามากๆแทนที่เขาจะไปเบิกเงินธนาคารมาเป็นปึกๆนะเขาก็จะใช้วิธีการเขียนเช็คแทนก็คือเขียนตัวเลขไปเลยแล้วก็ให้ ผู้ที่ต้องการเงินไปเบิก กับธนาคารเอง นะครับนะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ใช้แทนเงินตราประเภทหนึ่งก็คือเช็ค ประเภทที่2ก็คือบัตรเครดิตนะพวกบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดของธนาคารต่างๆนะครับนะจะซื้อของก็ยื่นบัตรตัวนี้เลยรูดนะซื้อโทรศัพท์ก็รูดบัตรได้เลย นะครับถึงเวลาจ่ายนะเราคนใช้เราก็ไปจ่าย ตามธนาคารตามเซเว่นอีกครั้งหนึ่ง เพราะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ แทนเงินตราได้นะครับก็คือเช็คกับ บัตรแทนเงินหรือพวกบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดต่างๆนะครับ ทีนี้ เรามาดู นะครับสกุลเงินในประเทศ สมาชิกอาเซียน นะครับนะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เรา นะเราควรที่จะรู้เพราะว่าณตอนนี้เราเปิด การค้าเสรีอาเซียนแล้วนะครับนะสกุลเงินประเทศอาเซียนนะซึ่งประเทศไทยก็ คือหนึ่งในสมาชิกอาเซียนนะนักเรียนควรที่จะรู้ว่าแต่ละประเทศในสมาชิกอาเซียนเนี่ยสกุลเงินของแต่ละประเทศเนี่ย เขามีชื่อว่าอะไร นะครับ ประเทศเวียดนามลูก นะ ประเทศเวียดนามสกุลเงินก็คือดองออกเสียงให้ถูกนะครับ ดองนะประเทศเวียดนามนะสกุลเงินคือดอง ประเทศกัมพูชาสกุลเงินของประเทศกัมพูชาคือเรียว นะเรียว ประเทศบรูไนสกุลเงินคือดอลลาร์บรูไน ประเทศอินโดนีเซียสกุลเงินคือรูเปีย ประเทศลาวสกุลเงินคือกีบ ประเทศมาเลเซียสกุลเงินคือริงกิต ประเทศพม่าสกุลเงินคือจาร์ด ประเทศฟิลิปปินส์สกุลเงินคือเปโซ ประเทศสิงคโปร์สกุลเงินคือดอลลาร์สิงคโปร์โทษทีนะครับคุณครูพิมพ์ผิดเนาะ สกุลเงินประเทศสิงคโปร์ก็คือดอลลาร์สิงคโปร์นะครับนะ แล้วก็ประเทศไทยของเราสกุลเงินก็คือบาทนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นสกุลเงินนะประเทศในสมาชิกอาเซียนที่นักเรียนควรรู้นะครับ ทีนี้ หลังจากที่นักเรียนฟังคลิปวิดีโอของคุณครูจบแล้วนะครับนะให้นักเรียนทำใบงาน ซึ่ง ใบงานเนี่ยคุณครูจะ ส่งให้ในกลุ่มไลน์อีกครั้งหนึ่งนะครับนะให้นักเรียนลอก นะใส่สมุดวิชาสังคมศึกษานะครับนะลอกแบบนี้เลยนะครับใบงานหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับให้นักเรียนลอกนะครับนะ โจทย์นะครับทั้งหมดเลยแพทเทิร์นแบบนี้นะครับรูปแบบแบบนี้ทำลงในสมุดวิชาสังคมศึกษา นะครับนะคำตอบก็จะอยู่ในสไลด์ที่คุณครูสอนแล้วสิ่งที่คุณครูพูด นะครับนะให้นักเรียน ย้อนกลับไปดูก็ได้นะครับนะให้นักเรียนย้อนกลับไปดูก็ได้ถ้านักเรียนจำไม่ได้นะครับ นะให้นักเรียนลอกนะลงทำในสมุดวิชาสังคมศึกษา นะครับเดี๋ยวคุณครูจะส่งใบงานให้ในกลุ่มไลน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับนะ เรียนเรื่องเงินทองของมีค่านะครับก็คือความหมายของเงิน เราคุณครูก็ขอจบการนำเสนอการเรียนไว้แต่เพียงเท่านี้ นะครับแล้วเราพบกันในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสวัสดีครับ